สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮานะครับผมวันนี้พามาไกล ถึงน้ำตก นี่ครับผมเจ็ดสาวน้อยครับผมมาถึงสระบุรีครับผมเดี๋ยววันนี้จะพา ชมน้ำตกกันนะครับผม เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับ
เปิดไปแล้วโหลด
มาดูว่าชั้นที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่น้ำตกชั้นที่4นะครับผม ชั้นที่4ก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยงามมากนะครับชั้นที่4นะครับ นี่ครับผม นี่คือชั้นที่4นะครับผม สวยงามครับน้ำน่าเล่นมากครับ เดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงไปนะครับไม่ไล่ ไล่ลงไปเรื่อยๆครับนี่คือชั้นที่4นะครับ สวยงามครับไปต่อแล้วครับ เราไปต่อกันที่ชั้นต่อไปแล้วครับ ชั้นที่4นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับตรงนี้ สวยงามมากครับ เราไปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนู่นครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่3แล้วครับผม ตรงนี้เป็นชั้นที่3นะครับ นะครับชั้นที่3ครับ ชั้นนี้จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน้ำออกมา1 2 3แล้วก็4ช่องครับ สวยงามครับผม เราไปต่อ ชั้นต่อไปเลยครับผม วันนี้พาชม เต็มที่แล้วครับ นี่เราก็มาถึงชั้นที่2แล้วครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับชั้นนี้กว้างนะครับ โอ้โหนี่ครับ ชั้นที่2แล้วครับผม สวยงามมากครับ ไปต่อแล้วครับ ชั้นที่2ก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยงามพระราม8ทีเดียวนะครับผม ชั้นที่2นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับน้ำใสน่าเล่นมากครับตรงนี้ สวยงามมากครับ บรรยากาศก็กำลังพอดีพอดีครับไม่ร้อนไม่เย็นมากเท่าไหร่ครับ เลยชั้นที่2มาก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็ นะครับ ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงกันชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ชั้นที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ชั้นที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้เนี่ยครับชั้นที่หนึ่ง สวยงามกันทีเดียวครับ วันนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่ชั้นที่หนึ่งครับผม ไปต่อนะครับ ชั้นที่หนึ่งด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ด้านบนครับตรงชั้นแรกนะครับผม ก็จะประมาณนี้เจ็ดสาวน้อย ประมาณนี้ครับผม มีเด็กจับนะครับเสื้อเขียวๆนะครับถือกล้องอยู่ตรงโน้นนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็พาชมนะครับตั้งแต่ชั้นที่4จนถึงชั้นที่1นะครับวันนี้ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ